วัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ Super Thanks แม่หมอแต่ถ้าใครอยากสอบ support ทางตรงนะคะชากาแฟทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะทุกคนค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้นะคะเรานะคะมาเช็คพลังงานนะคะคลื่นความถี่ของสายสัญญาณคุณดีกว่าคลื่นความถี่สายสัญญาณนี้มาจากพลังงานโต๊ะหมู่บูชาหิ้งพระนะคะวัตถุมงคลที่อยู่นะคะที่อยู่ไหนคะที่อยู่บ้านของคุณนั่นแหละค่ะนะคะตอนนี้พลังงานสายสัญญาณของท่านอยากจะสื่อกับคุณนั่นเองนะคะทุกคนนะคะเราก็เลยต้องทำเรื่องนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะมาค่ะนะคะพลังงานโต๊ะหมู่บูชาหิ้งพระวัตถุมงคลที่อยู่ในหิ้งพระของคุณท่านต้องการสื่ออะไรกับคุณและอยากบอกกับคุณในเรื่องใดคะขอ นะคะบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะได้รับวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาคุณนั้นแล้วแต่คุณนึกไม่ถึงว่า เหรียญหรือว่าวัตถุมงคลหรืออะไรต่างๆที่อยู่บนหิ้งพระคุณนะคะจะสำแดงฤทธิ์สำแดงเดชให้คุณได้เห็นนั่นเองค่ะมาค่ะนะคะขออนุญาตนะคะท่านอยากบอกสิ่งใดกับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะถ้ารู้สึกว่าร้อนก็ปัดออกเลยนะคะทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะนี่คือท่านบอกว่าคุณตรงเตรียมรับความสุขเพจนะคะ Page of นะคะ Page of Cup นะคะความสุขปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณท่านกำลังจะมาปลดล็อกให้คุณได้หลุดพ้นออกจาก8ดาบ Ace of Swords นะคะปัญหาหลุมดำในชีวิตคุณที่คุณยังหาทางออกไม่เจอบางคนนะคะยังหาทางออกไม่เจอและ นะคะท่านบอกว่านะคะ สิ่งต่างๆที่คุณเจอนะตอนนี้คุณกำลังจะได้รับการปลดล็อกนั่นเองนะคะแล้วท่านอยากบอกอะไรกับคุณนะคะแล้วท่านอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะณสถานการณ์ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะในสายตาของท่านคุณดีหรือไม่ดีนะคะคุณรับท่านมานะคะวางท่านถูกที่หรือเปล่านั่นเองนะคะมาค่ะเรามาดูกันนะคะว่าท่านอยากสื่ออะไร เพจโอ้โห ทุกคนท่านบอกว่าที่คุณทำมาถูกต้องแล้วนะคะที่คุณทำมาถูกต้องแล้ว Page of Wands นะคะ การงานหมายถึงว่าที่คุณตั้งโต๊ะหมู่บูชาของท่านน่ะถูกแล้วนะคะ Page of Wands นะคะ ท่านมองว่าสถานการณ์การงานและธุรกิจของคุณ คุณกำลังจะปลดล็อกได้นั่นเองนะคะ แล้วท่านอยากจะสื่อสารอะไรตอนนี้สถานการณ์ที่ท่านมองเห็นคุณณในเวลานี้ก็คือสถานการณ์ในด้านการงานของคุณ การงานของคุณ คุณเริ่มนิ่งแล้ว คุณเริ่มวางตัวเป็นแล้วนั่นเองนะคะ คุณไม่มีพลังงานลบ ถึงมีก็มีน้อย นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ท่านบอกว่านะคะ นี่คือองค์ใหญ่นะคะ ท่านบอกว่า King of Wands ตำแหน่งงานของคุณ ท่านมองคุณอยู่นะคะ และท่านส่งพลังงานมาให้คุณว่าคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆทางด้านการงาน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นตำแหน่งที่ใหญ่แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วนะคะ ธุรกิจของคุณกำลังไปได้สวย ถ้าคุณจะทำอะไรให้ลงมือทำวางแผน คุณเป็นคนที่มีเป็นคนมองการไกล มีวิชั่นที่ดี มีวิสัยทัศน์ที่ดีนั่นเองนะคะ คุณมีวิสัยทัศน์ที่ดี นั่นเองและคุณมีกลยุทธ์ แผนกลยุทธ์ต่างๆที่คุณวางไว้ให้ลงมือทำแล้วเอาสิ่งนั้นแหละค่ะนะคะ มาทำไม่ใช่แค่วางแค่แผนกลยุทธ์อย่างเดียว ลงมือทำด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบลงมือทำอะไรอยู่แล้ว และวัตถุมงคลที่คุณได้มา หรือที่คุณมีอยู่ มีองค์เทพองค์ใหญ่นะคะ องค์เทพองค์ใหญ่ องค์ที่บางทีคุณได้มา แต่ว่าคุณไม่รู้ว่าท่านมีค่าสูงส่งมากขนาดไหน มากจนมากไม่ต้องไปขอที่ไหนก็ได้ ขอกับท่านก็ได้ นั่นเองถ้าคุณอยากให้การงานของคุณประสบความสำเร็จ คุณขอที่วัตถุมงคลที่บนหิ้งพระคุณนั่นเลยค่ะ แล้วคุณจะสำเร็จ เราบอกเลยว่าวัตถุมงคลที่อยู่บนหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาคุณนั่นแหละค่ะ สำเร็จได้เหมือนกัน ท่านบอกไม่ต้องไปขอที่ไหน แล้วท่านจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ท่านก็มี การปลุกเสก ในวัตถุมงคลในแต่ละเหรียญในแต่ละองค์มีความขลังนะคะ ยิ่งปลุกเสกด้วยพระอาจารย์ที่มีเกจิอาจารย์ดังๆ ยิ่งมีความขลังเป็นร้อยปีเป็นพันปีนะคะ เพราะฉะนั้นท่านบอกเลยว่าสิ่งที่คุณไม่เคยคุณลองไปหานะคะ ลองไปจัดโต๊ะหมู่บูชาคุณดู แล้วคุณจะเห็นว่าสิ่งที่เฮ้ยมาได้ไง พระเหรียญอันนี้มาได้ไง พระผงองค์นี้มาได้ไง แล้วคุณลองถ่ายรูปแล้วก็ search ใน Google นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่า พระองค์ท่านที่มาอยู่กับคุณน่ะนะคะ มีนะคะ อายุเป็นร้อยปีเป็นพันปีแล้ว นั่นเองนะคะ บารมีของท่านเหลือล้น แค่คุณเชิญท่าน เวลาสวดมนต์เชิญท่านบทนะคะ บทชุมนุมเทวดานะคะ บทชุมนุมเทวดาก็ได้ค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมันจะมี เพราะว่ามันมีคำว่าวัตถุอยู่นั่นเองค่ะ วัดในบทสวดมนต์นะคะ ชุมนุมเทวดามันจะมีคำว่าวัตถุอยู่ นั่นแหละค่ะ เชิญท่านมาประทับเวลาคุณสวดมนต์ แล้วท่านจะให้พรคุณ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือการงานก็รุ่งนะคะ การเงินก็รุ่ง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ การเงินคุณจะโดดเด่นนะคะ ผลงานคุณจะเป็นที่ประจักษ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกน้องหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจการงานผู้ชายเหมือนกันนะคะ นี่คือ Queen of Pentacles ผู้ชายการงานคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้หญิงนะคะ คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเหมือนกัน แล้วคุณจะมีโชคลาภนะคะ การเงินเมื่อคุณได้เลื่อนตำแหน่ง การเงินก็ต้องปรับด้วยนะคะ ครอบครัวคุณนับจากนี้ท่านจะมาปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณนะคะ เวลาคุณสวดมนต์อย่าลืมบท ชุมนุมเทวดา บทขอพรเทวดา นั่นแหละค่ะ มันจะมีคำว่าวัตถุอยู่นะคะ ในบทสวดของชุมนุมเทวดานั่นแหละค่ะนะคะ นั่นแหละ แล้วท่านจะมานะคะ ประทานพรให้คุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณไม่เคยเห็นคุณลองไปดูนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ เมื่อคุณได้ฟังคลิปนี้แล้ว หรือวันไหนที่ท่านจงใจนะคะ ส่งคลิปนี้ไปให้คุณก็แสดงว่ามันถึงเวลาคุณที่คุณจะได้รู้แล้วว่าท่านมาสถิตอยู่ที่โต๊ะหมู่บูชาคุณแล้วนะ ให้คุณกราบไหว้ท่านได้เลย แล้วขอตามที่คุณปรารถนาได้เลยค่ะนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ6ดาบนะคะ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาท่านจะมาหาคุณอย่างง่ายดายเมื่อคุณระลึกถึงท่าน คุณจับมาทำความสะอาดหมดเลยนะคะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าวัตถุมงคลที่อยู่ในโต๊ะหมู่บูชาคุณมันน่าอัศจรรย์มากอย่างที่ไม่น่าอัศจรรย์มาก่อน เชื่อไหมหมอค่ะ นี่ท่านมาบอกเลยและท่านบอกว่าถ้าคุณปรารถนาสิ่งใดเล่า ท่านจะมอบให้คุณชีวิตคุณนับจากนี้จะเหมือนเรือที่ไหลไปตามน้ำนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีแม้แต่คลื่นที่จะกระทบฝั่ง ก็หมายถึงว่าดีนั่นเองนะคะ ถ้ามีคลื่นก็คือไม่ดีนั่นเองนะคะ ชีวิตคุณก้าวไปข้างหน้า คุณได้พัฒนาตัวเอง คุณได้พัฒนาตัวเองทั้งด้านสภาพจิตใจและร่างกายให้สวยให้หล่อขึ้นเพื่อเตรียมรับความสุขครั้งใหม่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วใช่ไหมว่าให้คุณนะคะ ถ้าคุณได้ดูวันไหนนะคะ นั่นแสดงว่ากระแสนะคะคลื่นของท่านส่งจูนติดไปถึงคุณเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณว่างให้คุณ ทุกคนพรุ่งนี้วันพระทุกคนพรุ่งนี้วันพระให้คุณทำความสะอาดแล้วลองเอาทิชชู่เปียกนะคะ เช็ดท่านหรือทำความสะอาดทุกองค์แล้วคุณลองถ่ายหน้าจอแล้วก็ search หาใน Google แล้วคุณจะได้รู้บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณไม่เคยจับท่านมานะคะทำความสะอาดหรือบูชาท่านเลย แล้วท่านจะให้พุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณ พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพให้กับคุณอย่างเหลือล้น อย่างอเนกอนันต์นั่นเองนี่คือ9เหรียญค่ะ คุณจะมีทรัพย์มีสิน ทรัพย์สินไม่ต้องหาไปไหนไกล ท่านจะมอบให้คุณค่ะ ท่านกำลังมามอบให้คุณดูสิคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมา ทุกคนไม่เห็นใช่ไหม ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ทุกคน นี่อะไรอ่ะ ทุกคนมันออกมาเยอะเกินอ่ะ ทุกคนเราขอใบเดียวนะคะ6อ่ะ6นะคะ ท่านจะประทานให้คุณ ท่านจะประทานให้คุณ6เหรียญ6เหรียญนะคะ คุณจะได้รับนะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดเล่านะคะ ท่านจะส่งเสริม ถ้านะคะ คุณปรารถนาว่าคุณไม่สามารถไปไหว้ที่ไหนได้ คุณลองดูที่โต๊ะหมู่บูชาหิ้งพระของคุณ ไม่ว่าจะเป็น อันเล็กอันใหญ่อะไรก็ตามนะคะ คุณลองอธิษฐาน ถ้าจิตคุณสื่อกับองค์ไหน นั่นแหละค่ะนะคะ ท่านมีคาถาเวทมนต์ ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ นั่นเองนะคะ ลองขอเลยค่ะ แล้วคุณจะได้เงินท่านจะประทานให้คุณ เนี่ยค่ะ ท่านจะประทานให้คุณเลย คุณอยากได้มากได้น้อยขนาดไหนนะคะ คุณขอเลยค่ะ ที่บ้านของคุณนั่นแหละค่ะนะคะโอ้พ่อแม่นะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ พ่อแม่ลูกร่วงนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แม่หมอขอกรีดไพ่ก่อนนะคะ ขอนะ มาค่ะ แล้วท่านอยาก นี่คือ6เหรียญนะคะ คุณจะมีเงินเข้ามา คุณขอท่านก็ให้ แต่คุณจะต้องนะคะ อยู่ในศีลในธรรมนะคะ แล้วก็ยึดมั่นในความดี สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธินะคะ เขาบอกว่าสวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาคือยากิน นั่นเองนะคะ ภาวนาก็คือนั่งสมาธิ ภาวนาแผ่เมตตานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Seven of Wands นะคะ Seven of Wands คุณจะได้รับนะคะ โอกาสใหม่ๆทางด้านการงานนะคะ Seven of Wands ธุรกิจของคุณจะไปข้างหน้า แล้วไปข้างหน้าครั้งนี้คุณจะได้เผชิญสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คุณไม่เคยเผชิญมาก่อน แต่ถามว่ามันเป็นดีไหม ดีสิคะ เมื่อเราได้เผชิญอะไรที่คนอื่นเขายังไม่เคยทำ แต่เราได้ทำเป็นรุ่นบุกเบิก นั่นแสดงว่าเราคือคนเก่งนั่นเองค่ะ เราได้บุกเบิกก่อนใครนั่นเองนะคะ ให้คิดแบบนี้นะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่ท่านอยากจะบอกนะคะ ถ้าคุณอยากได้อะไรนะคะ ขอความสำเร็จจากท่านนะคะ สำเร็จในเรื่องโปรเจกต์การงาน งานที่มันท้าทายคุณก็ขอได้เลยค่ะ ถ้าคุณณตอนนี้คุณเจองานที่ท้าทายคุณก็ขอเลย ณวันพระนี้แหละค่ะ แล้วคุณจะสำเร็จดั่งใจหมายค่ะ เราบอกเลยต่อค่ะนะคะ แต่วันนี้ไม่ใช่วันพระนะคะ ทุกคน พรุ่งนี้นะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใช่จริงๆด้วยคุณขอในวันพระจะสำเร็จเพราะพลังงานพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบทสวดชุมนุมเทวดามีทุกบทสวดนะคะทุกคนมีทุก หนังสือบทสวดมนต์มีทุกอันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเราไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะโพสต์ให้นะคะบทชุมนุมเทวดาและนี่คือสามเหรียญสามถ้วยคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองรับนะคะข่าวสารข่าวดีๆทางด้านการเงินได้เลยค่ะนะคะราชินีถือเหรียญนะคะอำนาจมาถึงคุณแล้วคุณขอกับท่านเลยค่ะถ้าคุณไปไหนไม่ได้แต่ถ้าคุณไปไหนได้ก็ขอกับท่านก็ได้นะคะบางที เราไปไหว้หลายที่ก็จริงแต่เราลืมไหว้พระในบ้านไหว้พ่อไหว้แม่คุณก็ได้นะคะแต่นี้เราพูดถึงวัตถุมงคลที่อยู่ในโต๊ะหมู่บูชาของคุณแล้วก็อย่าลืมถวายน้ำให้ท่านนะคะแต่ถ้าใครอยากสวยมากขึ้นก็ถวายดอกไม้ใครอยากหล่อมากขึ้นถวายดอกไม้เลยค่ะคุณจะสวยคุณจะมีออร่าคุณจะมีอันนี้เป็นเรื่องจริงแม่หมอทำจริงและแม่หมอก็เห็นจริงแม่หมอถึงบอกกับทุกคนนะคะถวายน้ำถวายดอกไม้พวงมาลัยนะคะที่เป็นดอกไม้สดนะคะไม่เอาดอกไม้ทิพย์นะคะทุกคนนะคะแล้วคุณจะได้แล้วคุณจะสวยผิวพรรณคุณจะเปล่งปลั่งผิวคุณจะดี มากๆเลยค่ะแล้วหน้าตาคุณจะสดใสทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นดีขึ้นดี ไม่มีวันจมอะเราพูดเลยนะคะไม่มีวันจมแม้ชีวิตขนทางคุณจะลิบหลี่มีแค่เหมือนไฟไม้ขีดไฟที่มันลิบหลี่มากอะค่ะทุกคนแต่มันจะจุดขึ้นมาได้ชีวิตของคุณจะเป็นแบบนั้นแหละค่ะต่อค่ะแล้วไงต่อคะ ทุกคนสองดาบนะคะความลังเลความไม่แน่ใจไม่เป็นไรค่ะนะคะถ้าคุณลังเลคุณไม่แน่ใจบอกว่าฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันทำฉันเชื่อมั่นและฉันศรัทธาว่าวัตถุมงคลนะคะท่านมีฤทธิ์ท่านมีเดชท่านมีพุทธคุณท่านมีธรรมคุณถ้าฉันเจออุปสรรคปัญหาอะไรท่านจะช่วยสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะสิ่งที่ฉันติดขัดอยู่ในใจอยู่ใน ใต้จิตสำนึกลึกๆของฉันขอให้ท่านมาเปิดและปลดล็อกให้ฉันทีถ้าคุณเจออะไรที่มันแบบว่ามีความกังวลพูดแบบนี้เลยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะถวายน้ำพระให้ท่านนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทำดีย่อมได้ดีนี่คือนะคะ อัศวินถือถ้วยทำดีย่อมได้ดีสิ่งที่คุณปรารถนามีหรือคะท่านจะไม่ให้ถ้าคุณยึดมั่นถือมั่นเคารพและศรัทธาในสิ่งที่คุณภาวนานะคะแล้วคุณจะได้มานั่นเองนี่คืออัศวินถือถ้วยถ้าโอกาสดีๆคุณจะมีคนมามอบโอกาสดีให้กับคุณนั่นเองค่ะนะคะและที่สำคัญเราจะบอกเลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะเรา ปกติเราก็นะคะเราก็ เอาน้ำเกลือนะคะเกลือที่เกลือดับ ล้างความซวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราบอกแต่ก่อนใช่ไหมคะเราเคยพูดอยู่ใช่ไหมแล้วพอวันนี้เราบันถึงเวลาใช่ไหมเราจะเอาเกลือไปอาบใช่ไหมคะแต่คุณรู้ไหมในเกลือนั้นอะมีแบบ อะไรที่เป็นอัปมงคลอะอยู่ในนั้นปกติเราก็ทำบ่อยนะแต่ครั้งนี้มีสิ่งอัปมงคลอยู่ในนั้นเราก็เลยโอ้ ตอนแรกอ่ะจะเอาอาบน้ำแล้วนะคะทุกคนแต่มันเห็นแบบหลายๆอย่างอยู่ในนั้นซึ่งแบบ นั่นแหละเราพูดไม่ได้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพราะเราตั้งไว้14วันนั่นเองทุกคน14วันนะคะตั้งแต่เราบอกทุกคนนั่นแหละนะคะว่าให้เกลือเอาเกลือตั้งไว้แบบไหนให้เป็นแก้วใสนะคะทุกคนเวลาใช้เป็นแก้วใสนะคะเพราะฉะนั้นพอเราเอาว่าจะเอาไปอาบน้ำใช่ไหมทุกคน ไปละลายในน้ำเราเทลงโอ้โหเราเห็นอะไรเยอะแยะมากมายเลยลองทำดูนะคะแล้วก็เราก็ไม่กล้าอาบเลยเราก็เทน้ำสิ่งอัปมงคลนั้นอะ ลงในโถส้วมเลยค่ะนะคะลงในโถส้วมเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้เราไว้14วันนะคะทุกคนแล้วเราก็ตั้งใหม่แล้วนะคะล้างแล้วเราก็ตั้งใหม่นะคะตั้งไว้ตรงไหนคะแม่หมอตั้งไว้ในนะคะประตูก่อนเข้าบ้านนะคะประตูข้างในบ้านนะคะข้างในบ้านนะคะแล้วคุณจะเจอนะคะเขาเรียกว่าเกลือล้างซวยนั่นเองแล้วก็เกลือดักทรัพย์อันไหนที่ไม่ดีอันไหนที่ไม่เป็นที่เป็นอัปมงคลอะจะเข้ามาในเกลือแล้วเกลือจะดูดสิ่งที่เป็นอัปมงคลอยู่ในนั้นแหละลองทำดูนะคะปกติเราทำบ่อยแต่ครั้งนี้เราเจอแบบหุยมันมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยจนแบบ เราทิ้งเลยแล้วก็ทิ้งในชักโครกเลยนะคะเอาน้ำนั่นทิ้งในชักโครกหมดเลยนะคะเพราะว่าเราเทเกลือที่แบบว่าในแก้วอ่ะนั่นแหละค่ะนะคะลองไปทำดูแล้วนะคะอันนี้เป็นความจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่และอย่างมงายเพราะเราเห็นจริงๆนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณ ทุกคน The Moon คุณขอเลยค่ะ The Moon The Moon ในที่นี้เป็นสัญลักษณ์ไม่ใช่เป็นความกังวลนะคะ The Moon ในที่นี้คือคืนวันพระจันทร์เดือนนะคะเดือนอันนี้เดือนอะไรคะอ๋อนี่แรม8ค่ำอันพรุ่งนี้แรม8ค่ำทุกคนไม่ใช่ The Moon นะคะ The Moon ต้องขึ้น15ค่ำแต่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้คือแรม8ค่ำแต่ไม่เป็นไรก็มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ใช่ไหมคะทุกคนขอได้เหมือนกันนั่นค่ะเพราะว่าเป็นวันพระนั่นเอง The Moon นะคะคุณไม่ต้องอ่อมไม่ต้องยมมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจงเชื่อและศรัทธานะคะไม่มีคุณไสยมนต์ดำทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะถ้าคุณยึดมั่นถือมั่นด้วยพุทธานุภาพถ้าคุณศรัทธาแต่ถ้าเป็นศาสนาอื่น ลองเอาเกลือนะคะ เกลือดักซับนะคะ แล้วก็ เกลือล้างความซวยนี้แหละค่ะนะคะ ลองทำดูแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณไม่เคยเจอ คุณจะได้เจอนั่นเองค่ะ โดยวิทยาศาสตร์ไม่สามารถ วินิจฉัยได้ ที่จริงถ้าเราแบบว่านั่นนะคะ เราจะถ่ายรูปอยู่แต่ว่าโอ๊ยมันอยู่ในห้องน้ำแล้วทุกคนเราก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปนั่นเองต่อค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรคะ ทุกคน นี่คือความสำเร็จของคุณ คุณจงมั่นใจนี่คือ Queen of Swords คุณจงมั่นใจว่าคุณจะได้รับ นี่คือท่านจะประทานความเข้มแข็งบารมีให้กับคุณ การงานที่เคยติดขัดหรือว่านะคะ อุปสรรคในด้านไหนที่คุณเคยติดขัดแบบนี้ ท่านจะเสกให้คุณได้หลุดพ้นมนต์ดำต่างๆ ที่ไสยเวทมนต์ดำต่างๆ ก็ไม่สามารถทำร้ายคุณได้ เราบอกเลยแม้ว่าไสยเวทมนต์ดำต่างๆนะคะ ที่พูดผีปีศาจหรือว่าลมเพลมพัดที่เข้ามาหาคุณ คุณลองสวดมนต์ดูนะคะ แล้วไม่สามารถนะคะ สิ่งใดๆก็ไม่สามารถทำลายคุณได้ค่ะ เราบอกเลย อันนี้เราเห็นกับตา ก็เลยต้องมาบอกทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นอานิสงส์เพื่อช่วยทุกคนด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือราชินีถือดาบความสำเร็จของคุณกำลังจะเข้ามานั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือถ้าเป็นผู้ชาย การเงินจะเข้ามานะคะ ผู้หญิงจะได้เร็วกว่าผู้ชายนะคะ ในด้านการเงินนะคะ ท่านจะประทานพรให้ก่อน และเราบอกเลยว่านะคะ ถ้าคุณศรัทธาท่าน ท่านเป็นองค์ที่นะคะ ถ้าคุณศรัทธาท่าน ท่านเป็นองค์ที่มากบารมี ขอกับท่านเลยนะคะ นี่คือ คิงถือเหรียญนั่นเองนะคะ คิงถือเหรียญ คิงผู้มั่งคั่งร่ำรวย แล้วมาเจอกับราชินีถือเหรียญ ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัว ครอบครัวของคุณนับจากนี้ แต่จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ราชาถือเหรียญ และราชินีถือเหรียญ นั่นเองค่ะนะคะ ผู้หญิงคุณจะมีอำนาจ คุณจะข่มสามีนั่นเองนะคะ แต่ถ้าผู้ชายเขาก็จะเรียกว่าให้เกรงใจภรรยา คุณเจอนะคะ คุณเจอสามีที่หล่อที่ perfect นะคะ พร้อมที่แบบว่าจะเป็น คือเขาไม่อยากทะเลาะกับคุณนะคะ คุณจะเจอสามีแบบนั้นนะคะ ที่ทำงานอย่างเดียว ทำงานหาเงินอย่างเดียวนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือนะคะ คิงถือเหรียญนั่นเองนะคะ คุณจะได้โชคลาภคุณ นับจากนี้คุณขอกับท่าน และก็ไหว้ท่านตลอดเวลานะคะ เวลาวันพระหรือช่วงไหนเติมน้ำถวายน้ำให้ท่าน แต่ก่อนจะถวายน้ำให้ท่าน คุณก็ถวายเสร็จแล้ว คุณก็ถวายพรให้กับท่านนะคะ ขอถวายบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ถวายน้ำให้ท่านนี้ขอให้พระองค์ท่านมีญาณบารมีสูงสูงยิ่งขึ้นไปพูดแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะได้แล้วจากนั้นคุณก็ขอพรตามที่คุณขอเลยค่ะนะคะ แล้วท่านจะประทานให้คุณสำลิดผลภายใน3วันหรือ7วันนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม้แต่คุณอยากมีชื่อเสียงธุรกิจการงานคุณอยากปลดล็อกให้ชื่อเสียงการงานของคุณนะคะ ให้มีชื่อเสียงโด่งดังแน่นอนท่านจะขี่ม้ามาเลย นี่คือ Six of Wands นะคะ ธุรกิจการงานคุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณจะมีชื่อเสียงในองค์กรของคุณอย่างที่หาตัวจับยาก เพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณเป็นคิงนะคะ คิงถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานคุณก็จะรุ่งโรจน์นั่นเอง ขอกับที่บ้านนี่แหละค่ะ ที่โต๊ะหมู่บูชานะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดถ้าคุณขอทุกองค์ได้ค่ะ แต่ถ้าจิตคุณสัมพันธ์กับองค์ไหนณช่วงเวลานั้นก็ขอกับองค์นั้นได้เลยนะคะ ในวัตถุมงคลที่อยู่ในโต๊ะหมู่บูชานั่นแหละค่ะ ท่านมีพุทธคุณธรรมคุณ พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพอย่างล้นเหลือ ที่บ้านของคุณพลังงานสีทองเหลืองอร่ามสีทองแบบใหญ่ๆเลยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แม้แต่ยัน แม้แต่ยันนะคะ แม้แต่ยันก็มีพุทธคุณธรรมคุณ นี่คือ The Wheel of Fortune เป็นรูปยันเลยนะคะ แม้แต่ยันที่คุณมียันที่เป็นแผ่นทองแผ่นโลหะ ที่คุณวางไว้ถูกที่แล้ว ก็มีพุทธคุณธรรมคุณ คุณอย่าลืมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างโดนปลุกเสกมาด้วยเกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้น ถ้าเป็นวัตถุมงคลที่เป็นองค์พระหรืออะไรก็ตามนะคะ โดนปลุกเสกมาด้วยเกจิดังๆ ที่มีวิชาอาคมขั้นสูง ที่มีวิชาอาคมในด้านนะคะ ในด้านอะไรคะ ในด้านสีขาวนั่นเอง แม้แต่ยันที่เป็นแผ่นทอง แผ่นเงิน แผ่นโลหะอะไรก็ตามนะคะ คุณขอเลย และนี่คือ The Wheel of Fortune คุณปรารถนาจะมีบ้าน คุณปรารถนาจะมีรถ คุณปรารถนาจะมีอะไร สิ่งนั้นจะมาหาคุณอย่างง่ายดายนั่นเอง คุณขอเลยว่าไม่เกิน 3 วัน ไม่เกิน 7 วัน หรือขึ้นอยู่กับนะคะ บุญของคุณณช่วงนี้ พูดแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับบุญของคุณว่าช่วงนี้บุญคุณนะคะ ได้เท่าไหร่นั่นเองนะคะ แล้วท่านจะมอบให้นั่นเองค่ะ อย่าโลภนะคะทุกคนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมันก็มีฐานบุญไม่เหมือนกัน นั่นเองค่ะนะคะ แล้วท่านอยากจะมอบอะไรบอกอะไรกับคุณอีกคะ ในสิ่งที่ท่านอยากจะมอบและบอกคุณค่ะ ทุกคน ทุกคน นี่คือ ten of Cup ครอบครัวของคุณชีวิตครอบครัวของคุณจะมีบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุขนะคะ ในวัตถุมงคลถ้าบ้านของคุณเกิดมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งคุณไม่มีทะเลาะเบาะแว้งเลยค่ะ นับจากนี้ครอบครัวของคุณนี่คือ ten of Cup ชีวิตครอบครัวของคุณมีแต่ความสุข สุขเหลือๆ สุขเหลือล้น แฟนก็ใจดี ภรรยาก็ใจดี เห็นต่างคนต่างเข้าอกเข้าใจจะไม่มีเสียงดังโครมคราม ท่านรักและเอ็นดูคุณ ครอบครัวของคุณ คุณปรารถนาให้ครอบครัวของคุณกินอิ่มกินเต็ม มีความสุข มีบริวารมั่งคั่ง นี่คือครอบครัวใหญ่ นั่นเองนะคะ ดูสิคะ คุณสามีจับแก้มภรรยามีความสุข คุณภรรยาก็บอกว่าตัวเองมาเหนื่อยเหรอ ดูลูกดีคะ ก็เล่นกันแบบมีความสุขมอบดอกไม้ให้กัน ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วค่ะ นี่คือชีวิตของคุณ ถ้าคุณปรารถนาสิ่งใดเล่า ท่านจะประทานมอบให้คุณ นั่นเองนะคะ ขอกับท่านในโต๊ะหมู่บูชา องค์พระองค์เหรียญ องค์ไหนคุณหยิบเข้ามาทำความสะอาด และอย่าลืมถวายบุญให้ท่าน และเชิญท่านมาตอนคุณภาวนา นั่นเองคาถานะคะ ชุมนุมเทวดาที่มีคำว่าวัตถุนั่นแหละค่ะ ท่านจะลงมาเลยนะคะ มันจะมีคำว่าวัตถุอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีคำว่าลาภา ลาภาคือเงินตานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นะคะ แล้วท่านอยากบอกอะไรคุณอีกคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ บางคนนอนไม่หลับ คุณบอกว่าให้ลูกให้ครอบครัวของลูกนะคะ ถ้าเป็นคุณอยากให้ครอบครัวคุณมีความสุข ตอนนี้คุณเป็นกังวลเรื่องครอบครัวคุณ คุณก็ภาวนาว่าขอให้ลูกมีความสุข ขอให้ครอบครัวของลูกนับจากนี้นะคะ ขอให้ครอบครัวของลูกมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาทั้งทางกายและทางใจ ทรัพย์สินเงินทองปรารถนาสิ่งใด ขอให้ลูก สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง พูดแบบนี้นะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 จริงๆด้วยนะคะ The Hermit นะคะ พูดแบบที่เราบอกนั่นแหละค่ะ แล้วก็นั่งสมาธิภาวนานะคะ แล้วก็นั่งสมาธิภาวนาให้ท่านนะคะ ตอนกลางคืนหรือตอนไหนก็ได้นะคะ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา แสงของคุณจะส่งไปถึงท่าน แสงของคุณจะส่งไปถึงท่านนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีบารมีมากหรือน้อย ไม่ว่าคุณจะเพิ่งสวดหรือว่าลืมสวดก็ตาม เมื่อไหร่ที่คุณนึกได้ เมื่อไหร่ที่คุณมาเห็นคลิปนี้ นั่นแสดงว่าท่านสื่อให้คุณได้เห็น และท่านจะมอบ สิ่งนี้ให้กับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และท่านจะมาอย่างเร็วมากนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ท่านบอกนะคะ การงานของคุณนะคะ การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว และคุณจะมีบริวารถ้านะคะ ปรารถนาจากให้มีครอบครัวมีความสุขบางคนมีความกังวลในเรื่องการงานนะคะ เอ้ย โทษทีค่ะ มีความกังวลในเรื่องครอบครัว ท่านจะมาปลดล็อกคุณอย่างง่ายดายนั่นเองนะคะ ท่านจะมาหาคุณอย่างง่ายดายเลยค่ะ ให้คุณนั่งภาวนานะคะ นั่งสมาธินั่นแหละค่ะ แล้วก็แผ่เมตตา อย่าลืมแผ่เมตตาให้เทวดาประจำตัว แล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วเดอะสตาร์ท่านจะมอบชีวิตใหม่ดาวดวงใหม่เหมือนเดอะสตาร์ชีวิตใหม่ครอบครัวใหม่นะคะ ถ้าคุณมีกังวลเรื่องครอบครัว คุณขอกับท่านแล้วก็ภาวนาทำสมาธิภาวนาท่านจะมาหาคุณอย่างเร่งด่วน แล้วท่านจะมอบโอกาสใหม่ชีวิตใหม่เดอะสตาร์ขึ้นมาให้กับคุณแล้วนั่นเอง คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นกังวลนะคะ สิ่งที่คุณกลืนไม่ได้คายไม่ออกใช่ไหมคะกลืนไม่ได้คายไม่ออกนั่นแหละค่ะ ท่านจะปลดล็อกให้ทุกสิ่งทุกอย่างภาวนานะคะ ช่วงนะคะพรุ่งนี้เลยค่ะพรุ่งนี้เลยค่ะทุกคนค่ะแล้วนะคะคุณจะได้นะคะ ภายในบอกว่าภายใน3วัน7วันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ